สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ออมหุ้นออมกองทุนนะคะ กับหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ
ครับ
กับพี่แพทย์พี่ปิ๊กเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้มีเรื่องมาคุยกันอีกแล้ว เพราะว่าหลายคนบอกตกรถ
โอ้ย มันช้ำนะ เอออาก็เป็นแล้ว
<laughs> คือพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นอะไรอย่างงี้เนาะ อ๋อ
คืออาจจะไม่ได้ถึงกับว่าว่าตกรถหรอกแต่ว่าก็ มาซื้อกันป้ายหลังๆแล้วล่ะ
อื
<laughs> จะถึงสถานีแล้ว
ม <laughs> เอ
หรือซื้อไปแล้วตีตั๋วไปแล้วตีตั๋วแบบถูกๆอ่ะ
อ เหมือนขึ้นทางด่วนแล้วก็อ้าวลงแล้วเหรอ
เออ
จ่ายตังไปเมื่อกี้เองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอ่ะแต่วันนี้เราบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยหุ้น
ใช่ อืม
สิบเด้งยังมีใช่ไหมพี่แพท
เออ
มี
อ่
มี
เออในตลาดหุ้นไทยนะ
า เออเพราะหลายคนบอกว่าหุ้นหุ้นไทยไม่ค่อยมีเสน่ห์แล้วไปลงเมืองนอกดีกว่า
อ่า
พี่แพทบอกว่าไม่จ้ะยังมีอยู่
อืม คือตอนนี้มันเป็นเทรนด์ระดับโลก
อืม
เออว่า
เราเริ่มเห็นแล้วว่าหุ้น อันเนี้ยเทสลาล่าล่าสุดราคาขึ้นมา
โอ้โห
โอ้โห
พันเหรียญ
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 จากประมาณสิบเหรียญมั้งสิบปีที่แล้วอ่ะ
โอ้โหร้อยเด้งนะ
คนละเรื่องเลย
อ่ะร้อยเด้งอ่ะร้อยเด้ง
ร้อยเด้ง
ค่ะ
โอเคบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ถึงร้อยเด้งอ่ะ
อืม
อืมอืม
มันมันคงไม่มีร้อยเด้งอ่ะนะ
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าอย่างน้อยสิบเด้งบ้านเราพี่ว่ามี
นับจากนี้ด้วยนะ
อืม
นับจากจุดนี้ด้วย
ไม่ใช่อดีตด้วยนะอ่
เอ
เออไม่ใช่อดีต
า
อ
แล้วแล้วมีเยอะด้วย
อ่ะ โอ้เยอะด้วยเหรอ
เอ้ยเยอะด้วยเหรอ
โอ้
อ่าอ่า
โอ้โห
นี่มั่นใจ
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวต้องดูต้องดูต้องดู
มั่นใจ เดี๋ยวมาคุยกันหน่อยนะคะ
เฮ้ยทำเล่นผมไปนั่งดูไอ้พวกหุ้นแบบต๊อกแก๊กต๊อกแก๊กบางบางตัวนี้ขึ้นมา
อ่า
สามเด้งแล้วนะ
โอ้ตั้งแต่ต่ำสุดมี
โอ้
จาก bottom ขึ้นมาเนี่ยเอ่อืหุ้นหุ้นหุ้นนอกสายตาตอนนี้ขึ้นขึ้นมาเยอะแต่แต่พวกเนี้ย
นาเนี่ยเหรออ ม
อืม
พี่ว่ามันก็ต้องก็ต้องดูนะว่า ถ้าถ้าเกิดมันมีพื้นฐานเนี่ยสุดท้ายมันกลับไปที่เดิมแหละ
ครับ
อืมใช่ใช่
อืมอืม
เออแ
ใช่ค่ะ
อืม
ต่ตัวที่เราต้องการที่แบบว่าขึ้นแบบ มั่นคง
อ่าฮะ
เออ
พวกนี้มันต้องมีพื้นฐานด้วย
อ่าที่ support โน้ตดันให้ขึ้นได้แบบยั่งยืนหน่อย
อืม
ใช่ แล้วพี่กำลังว่าเทรนด์เนี่ยมันมันมาจากอเมริกา
นะคะ
คืออะไรเกิดขึ้นในอเมริกาส่วนใหญ่มันก็เกิดในในโลกอะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืมเขาเป็นผู้นำ
เราเลียนแบบอเมริกาหมดอะ
เอ๊ะแล้วเมืองไทยจะมีหุ้นแบบเทสลาไหม
ใช่
นี่ไงพี่
นี่นี่ไงฮะ
ลอยเด้งนะ
เหรอ
เฮ้ยพี่กำลังมองอยู่ว่า
เล็งอยู่อ่ะอุ้ยต่อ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 อ่า
เฮ้ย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 เหรอ
อ่ะอ่ะไม่คืออย่างนี้ถามว่าไอ้ที่มันขึ้นไปอย่างเทสลาร้อยเด้งอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ถามว่าคนที่ซื้อเนี่ยเขาคิดยังไง
อืม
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 คือส่วนใหญ่อะสมมติว่า น้องเฟิร์นซื้อ
ค่ะ
ตอนสิบเหรียญน่ะ
อืม
น้องเฟิร์นว่าจะขายที่ตรงไหนตอนนี้ยังถืออยู่ไหม พันพันเหรียญเออเออต้องต้องถามตัวเองก่อนว่าวันเนี้ย
นั่นน่ะสิ
พันเหรียญเรายังอยู่ไหม
เราจะยังอยู่ตรงนั้นไหมแต่เฟิร์นเป็นคนซื้อแล้วไม่ค่อยขายโดย
โอ้โห
nature นะกองทุนแรกที่ซื้อมาเนี่ยก็ยังไม่ขายเลยนะตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะอ่าจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเฟิร์นก็มีโอกาสนะถ้า
โอ้ เหรอโอ้โห
อาจจะมีโอกาส
อาจจะมีเพราะว่าเป็นคนไม่
เออ
อาจจะมีโอกาส
ค่อยขายไม่ค่อยขายหุ้น
แต่ถ้าพี่ปิ๊กเนี่ยไม่มีโอกาสแน่นอน
สิบจุดห้าน่ากลัวไปแล้วล่ะ
<laughs> ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะเนาะ
สิบซื้อสิบขายสิบจุดห้า
อ๋อสิบจุดห้าด้วยเหรอไม่ใช่สิบห้าด้วย <laughs> โอ
นะ
้
พี่ปิ๊กพี่ปิ๊กเขาเอา
ก็
ห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
ค่าค่าคอม cover เข้าไปแล้ว
บอกเฮ้ย
<laughs> ทำไมไปเร็วจัง
เกินเกินค่าคอมแล้วเว้ยเอ้ยไปเว้ยเกินค่าคอมแล้วหาตังค์มากินหมูปิ้งหน้าปากซอย
โอ้เร็วเลยอ่ะแล้วพี่แพทอะพี่แพทถึงไหม
ไม่แล้ว
เออ
พี่แพทถือยาวไหม
คือตอนนี้พยายามพี่ถึงออกแบบว่าทำยังไงถึงจะถึงจะสามารถได้หุ้นที่มันไปเยอะ
อ่า อืมอืมอืม
อืม
ๆมันเลยออกแบบมาเป็นว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราออมเนี่ยเราออมยังไง
อืมอืม
ทำไงเราถึงจะซื้อแล้วไม่ต้องขายเลย
อ
อ่า
ื
เออเพราะระหว่างทางอะถามว่าหุ้นเทสลาขึ้นไปพันเด้งเอ้ยขึ้นไป
ม โอ้มันมีแกว่งนะมันมีแกว่งแบบ
อ่ะใช่
หนักๆนะหลายรอบด้วย
ใช่ปีสองพันสิบแปดเขาเคยทวีตบอกว่าตอนนี้เทสลาราคาแพงไปโอ้โหคนด่าโครมแล้วก็หุ้นดิ่งเลย
เออ ใช่
แล้วตอนนี้ล่ะอื้อหือทะยาน
ใช่ ซึ่งระหว่างขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้ถูกป่ะมันจะขึ้น
นะคะ ใช่ใช่
อืมอืมอืมมัน
อย่างนี้อ่า
ใช่
ไม่ได้ smooth แบบโอ้โห ปู
สวยๆไม่มี
๊
ใช่แปลว่าตอน
ดเงี้ย
ทนได้หรือเปล่า
ย่อตอนย่อทนได้เท่าไหร่
อ่า
อ่า
คือบางครั้งเราเราบอกอย่างนี้น้องเบิร์ดเราเราบอกว่าบางคนบอกว่าไอ้
งั้นเดี๋ยวมาดู อืม
stop loss สิบเปอร์เซ็นต์ trailing stop ยกขึ้นไป
อืม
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 ก็ผมว่าขึ้นสักเด้งสองเด้งคุณก็หลุดแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
อืมบางทีอาจจะไม่ยังไม่ถึงครึ่งเด้งเลยซ้ำไปมั้งสิบเปอ
เออ
<laughs> ไปแล้ว
ร์เซ็นต์จะไปแล้ว
เออ
ถูกไหม
<laughs> แป๊บเดียวเนาะเพราะว่าหุ้น
แต่ไอ้ย่อขา
เออ
ราคามัน
ขึ้นเนี่ยพี่มาจับดูเนี่ยสถิติเนี่ย
เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นหุ้น super stock จริงๆเนี่ย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ย่อ
โอ้โห
โอ้โหละ
super stock นะ
จากไฮลงมาอาจจะเห็นเหลือครึ่งหนึ่ง
อืม
เอาไม่ต้องแบบ super stock แบบเทสลาหรอกอย่างบ้านเราอย่างเงี้ยเอ
เออ
โอ ที ระหว่างทางขึ้นน่ะ
อืมอืม
ครับ
ย่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อยู่แล้ว
อืม
อืม
หรือ
ทนได้หรือเปล่าเนาะ
ใช่ตรงเนี้ยมันต้องมานั่งดูว่าเราเราทนได้แค่ไหน
อืม อืมเดี๋ยวมีห้าหลักปฏิบัติมาฝาก
อืม
อ่าแน่นอน
กันแต่ก่อน
เอออ่ะ
แน่นอน
อื่นดูก่อนว่าทำไมตกรถรอบนี้พี่ปิ๊กคะ
โอ้โหตกลบรอบนี้ก็ต้องบอกว่ามันลงเร็ว
อืม
แล้วมันก็ขึ้นแรง
เป็น V shape
เป็น V shape ในลักษณะที่ค่อนข้างเร็วมากๆเพราะเราก็เลยทำให้เราเนี่ยตามบางทีอาจจะตามไม่ทันตอนลงเอาอย่างปีศูนย์แปดนี่มันยังมีพอเวลาตัดสินใจหน่อยนะเพราะมันมา
ค่ะ อ่าใช่
เออ
ขึ้นกันอีกทีก็ประมาณนักศูนย์เก้า
ค่ะ
อันนี้เราสองเดือนเองอ่ะ ถูกไหมมีนา
<laughs> ขึ้น
มีนาลงมานี่อะไรมิถุนา
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเท่าเดิมนะแต่มันก็เกินเกิน
อืม อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยถึงแล้วกลับไปแมปเท่าเดิมเป๊ะเลย
เออ NASDAQ นี่ New
พัน
เลยแล้ว
High
จุดอ่
เลยแล้วแซง
เออเลย
าใช
ขึ้นไปแล้ว
แล้วเลยแล้วเนี่ยผมว่าไอ้ตัว
่
NASDAQ ที่มัน New High ก็เพราะไอ้ Tesla นี่ได้มา
<laughs> ก็ขึ้นไปพัน
มัน
น่าจะเป็น
หนึ่ง
มีน้ำหนักอยู่นะ
ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เออ ก็ยังว่ากลุ่มกลุ่มเทคโนโลยีอะนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าทั่วโลกตอนนี้
มาแรง
ที่มันขึ้นเร็วนะ
ค่ะ
ประสานมือกันแน่นอนเลยธนาคารกลางคืออัดฉีดเม็ดเงิน
อืม
อืมอืม
คิว อี Unlimited
อืม
ดอกเบี้ยต่ำติดดินอ่าแล้วก็ยังมองว่าต่ำไปอีก
ค่ะ
สองสาม ปีสองปีอ่ะอย่างน้อยๆใช่ไหมมันก็เลยทำให้เฮ้ยหุ้นมันมีเงินปันผลเว้ย
ใช่ใช่ อืม
ใช่ไหมแล้วคนมาบอกเฮ้ยเงินฝากตอนนี้อ่ะอยู่ ศูนย์ จุด something ใช่ไหม
อืมอืม
อ่าแต่มาดู dividend yield หุ้นเฮ้ยบางตัวลงลงมาที่ลงมานะอ่าไม่ไม่ไม่เอาตอนที่มันขึ้นมาแล้วนะอ่าตอนมันลงนี่มันเฮ้ย สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หาได้ใช่ไหม
อ่าหาไม่ยากด้วยนะ
เออหาไม่ยากเลยแต่ว่าหาแล้วไม่ค่อยได้ซื้อ
หุ้นปันผลแบบนี้อืม
ส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อ
<laughs> เห็นเห็นแล้วก็ไม่ได้กดสักทีเออ
ไม่อันนี้หลักการก็คือว่าโอเคมันมันจะเห็นหนึ่ง
ค่ะ
dividend yield สูงกว่า
อืม
สองไอตัว earning yield นะเราคุ้นเคย
อืม
พี อี ใช่ไหม
เออเออ
ค่ะ
อ่ากับส่วนเอา E หาร P เอากำไรส่วนราคา
อือหือ
earning yield ก็ยังสูงอยู่
อืม
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะกลับขึ้นมา
โอ
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
้
เนี่ยเพราะงั้นเนี่ย yield gap ตรงนี้ระหว่างสินทรัพย์เสี่ยงกับสินทรัพย์ปลอดภัยมันยังกว้างอยู่
ค่ะ
เออ
มันก็เลยทำให้คนก็เฮ้ย move เว้ยจากตัวหนึ่ง flow เงิน เงิน
มหาศาล
มหาศาลต้นทุนเงินต่ำมาก
อืม
อ่าก็เลยไหลเข้ามาตลาดหุ้นก็เลยไว
อืม
อ่าเดี๋ยวมีชาร์ตให้ดูตรงนี้
อืม
ว่ายังไง
อ่าอันนี้ของบ้านเรานะฮะ
ค่ะ
โอ้โหข้อมูลแน่นนะ
ไอตัว
แน่นแน่น
เนี่ยฮะ
สีเหลืองนี่คือดอกเบี้ย อาร์ พี นะไอตัวดอกเบี้ยที่กนง.ประกาศ
<laughs> ดอกเบี้ย
อ่าโอ้โหลด
อ่าเห็นไหม
นโยบาย
ลงเรื่อยๆลดลงเรื่อย
ลดลงเรื่อยๆเลยแต่ก่อนลดลงมาก่อนหน้านั้นก็จุดเจ็ดห้าใช่ไหมตอนตอนเดือนมีนานะครับก่อนที่จะปรับลดมาสองครั้งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
earning yield บ้านเราเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดสี่
อืมโอ้แก็ปเยอะเนาะ
อ่า แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เออ earning yield เนี่ย แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ gap เนี่ย เจ็ดจุดหก
อืม
ไง เส้นสีฟ้าคือ gap นะฮะก็คือเอาตัว
อืม
earning yield ของตลาดเทียบกับตัว อาร์ พี เอาง่ายๆ
ค่ะ
ๆอืมอืมอืม
นะ ก็จะเห็นว่ามันชูดไปน่ะ นะช่วงนั้นเนี่ยกลายเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่าเส้นสีฟ้า
อื ม
ซึ่งถือว่าสูง
ค่ะ
อืม
โดยโดยปกติเนี่ยนะฮะเท่าที่ดูสถิติเนาะไอ้เส้นสีฟ้าเนี่ยเลนจ์มันจะอยู่ประมาณสัก
อือหือ
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
โอ
อืม้
อ่าช่วงที่หุ้นแพงๆจะอยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าช่วงหุ้นถูกๆเนี่ยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย
อืม
ซื้อได้เลย
อื
อืมอืม
แต่วันนั้นที่มันตกไปแรงๆเนี่ย
ม
earning yield มันกลายมาเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า
โอ้โห
อืม
อ่าซึ่งผมว่าภาพนี้น่าจะเกิดกับทั่วโลกนะ
อือหือ
ทุกตลาดคือดอกเบี้ยลง
อืม
earning yield มันก็เลยเม็ดเงินมันก็ไหลเข้ามาเข้ามาซื้อซื้อซื้อแต่ตอนปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่ากลับมาเกือบจะปกติแล้ว
อืมอืม
อื ม
earning yield เหลือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
เร็วมาก
เร็วมากเร็วมากเร็วมากเพราะ
ในเวลารวดเร็ว ยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ
เออ เพราะงั้นเนี่ยก็หลายคนบอกเฮ้ยมาตอนนี้เนี่ย
ช้าไปไหม
ช้าไปไหมอ่าก็เดี๋ยวคุณแพทย์เขามีวิธีการว่าเฮ้ย
อืม
อืม
ไอการจับ timing ตลาดต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะอ่าเดี๋ยวลองมาดู
อืมนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดู เอฟ โอ เอ็ม โอ Fear of Missing Out คืออะไรอืม
อ่า อ่า FOMO FOMO อ่าก็คือตอนเนี้ยตลาดมันขึ้นมาแล้วอ่ะนะ
อืม
หลายคนก็บอกโอ้ยตอนมันลงก็ไม่กล้าซื้อ
<laughs> ค่ะ
ตอนขึ้นมาแล้วก็ไม่กล้าซื้ออีก
อืม ก็ไม่ต้องซื้อแล้ว
เครียดเครียด เครียดทั้งขาขึ้นขาลง
สุดท้ายก็เหมือนเดิม
สุดท้ายนี่มาซื้ออีตอนเนี่ยแพงๆอ่ะถูกว่าเพราะว่าเฮ้ย
เออเออเออ
มั่นใจไงมั่นใจ
บอกเอ้ยเห็นคนอื่นโอ้โหแล้วสื่อโซเชียลเนี่ยกระตุ้นเลยบอกว่าโอ้โหตลาดขึ้นทุกวัน
อ๋อ bullish
เออบอกโอ้โหหุ้นอะไรขึ้น
อืม
เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวันอะไรเงี้ยนะสุดท้ายทนทนไม่ไหวก็มาซื้อปลายตลาด
อืม เป็นไงคะหนาวเลย <laughs> หนาวเลยทีนี้
ซึ่งก็ดอยสิใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ยพอเวลาเราแบบเหมือน ไอตัวพวกงานตกรถนะ
อ่ะ
อ่าอ่า
Fear of Missing ไอ FOMO เนี่ยนะมันก็คือเวลาเราตกรถแล้วไอ้เห็นคนอื่นเขาแหม
อืม
มัน
คึกคักคึกคัก
เออคึกคักคึกคักเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้เหตุผลในการซื้อขายแล้วอ่าบอกเอาเอาวะเอาวะเอาวะอ่าสุดท้ายก็เนี่ยดอยสูง
<laughs> อ่า อ่า หนาวมากนะคะ ไปเชียงใหม่โดยไม่ต้องขึ้นเครื่องบินอ่ะ
อ่านะฮะก็โอเค
bias ล่ะ
ก็ตัว bias ตกรถอันเนี้ยนะฮะก็พยายามลงทุนแบบ ดี ซี เอ นะผมว่าช่วยได้คือลงทุนตลอด
อืมอืม อืม
อ่าแล้วก็กระจายการลงทุนนะทั้งทั้ง
อืม
ผ่านกองทุนรวมก็ดีกองทุนดัชนีก็ดีแล้วสำคัญที่สุดคือมองการลงทุนในระยะยาว
ค่ะ อืม ยาวนี่คือกี่เดือน
โอ้เอ้ย
<laughs>
ห้าปีสิบปีขึ้นไปอ่า
อ๋อ
อืม
ห้าปีสิบปีขึ้นไปอันนี้ก็จะช่วยได้
อ่าฮะ ค่ะ เพราะฉะนั้นมีปัญหาจริงแต่แก้ได้นะคะ
อ่า
อาจต้องลงทุนต่อเนื่อง ดี ซี เอ กองทุนรวมแล้วก็ระยะยาวนะคะ
ครับมองระยะยาว
อ่ะ
อ่า
สิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จคือ เฉลยมาแล้ว
นั่นไงไอ้ระยะยาวก็คืออึดนี่เอง
อ่า
ใช่นี่จากการสำรวจเลยนะ
ถูกไหม เออ
คนที่รวยที่สุดในตลาดคืออึดสุด
อืม ทนได้
อืมทนได้
อืม
ไม่เพราะทุกคนเนี่ยขาดทุนเหมือนกันหมด
โอ้ที่ผ่านมามันขาดทุนหมดอะ
จริง
เอาเอางี้ตั้งแต่ต้นต้นปีตอนที่ลงเนี่ยพี่เชื่อว่าทุกคนอยู่ในตลาดหุ้นขาดทุนหมด
ถูก
ครับ
แต่ประเด็นคือพอถึงจุดที่มันแย่ที่สุดเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อกลับ
อ
อ
รอบนี้ก็เลยตืกืรถ
มใช่ใช่ใช่
มอ่า นี่คือปัญหา
อย่างหนึ่งอ่ะพี่สำรวจจากจากตัวเองเลยนะ
ค่ะ
คือเราจะ เราจะฟังสื่อเยอะมากคือพูดง่ายๆเนี่ยนี่เป็น
อือหือ
เนี่ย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 
ปัญหาเนี่ยเนี่ยไอ้มือถือเนี่ย
มือถือ
โซเชียลโซ
เออ
<laughs> เอามาให้ก็ได้ค่ะ
เชียล
ถ้ามันเป็นปัญหา
เป็นปัญหาเป็นปัญหา
ไอตอนขาขึ้นแรกๆโซเชียลก็จะบอกเลยว่าเอ้ยหลอก
อืมเดี๋ยวไป sell in
อ่า
ใช่ใช่
May
เออเดี๋ยวเออตู้นู่นไอเซล
อ่า
เฮ้ยแต่มีวิธีรอบรอบรอบนี้พี่เข้าไปได้ได้ครึ่งหนึ่งไม่ได้เข้าทั้งหมดนะ
นู่นเซล
อ่า
เออ
แต่
ฮะ
ทำไงทำไง
แต่ได้เอ้ยได้กำไรเยอะเยอะดีมาก
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะอย่างนี้พี่มานั่งจับว่าทุกครั้งเนี่ยเวลามันเกิดวิกฤตเนี่ยเรามาจับดู
อ่า
อืม
ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นโดยเฉพาะคนที่เป็น opinion leader เนี่ยเขา
อืม
อืม
พูดว่าไง
อืม
อืม
ถ้าทุกคนพูดไปในทางไหนเนี่ยเราควรจะสวน
อ
อื
ม
เออือย่างน้อยเราต้องเราต้องใส่สวนน่ะ
ม ตรงข้ามนะ
อืม อื
ใช่ต้องใส่ต้องใส่ตรงข้าม
มค่ะ
แล้วอย่างที่ที่พี่ปิ๊กบอกเมื่อกี้จริงๆมันเป็น perfect storm เพราะว่าจุดจุดที่ทุกคนก็รู้ว่าแต่ตอนที่ลงมายกตัวอย่างอย่างหุ้นแบงก์กรุงเทพเลยเนี่ย
อืม
อืม
ตอนจุดที่ลงมาต่ำเนี่ยปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
อื
อืมโอ้โห
ม
หุ้นใหญ่ด้วยนะ
เออก่อนจะสวิงกลับมาเนี่ยตอนนี้เหลือมานักสี่มั้งใช่ไหม
อืม
อ่าขึ้นมาเร็วเร็วอันนี้ก็ร้อยกว่าแล้ว
ขึ้นขึ้นมาเร็วมากนะ
อืมแต่ถามว่าตอนนั้นใครกล้าซื้อ
ดังนั้น
อืม
ตอนนั้นเนี่ยถ้าถ้าถามว่าถ้าจะซื้อเนี่ยเหตุผลเนี่ยคือพี่ซื้อนะพี่ซื้อแต่ว่าเหตุผลคืออะไรเรานั่ง
อืม
อืม
ดูเราต้องบอกว่าเฮ้ยเราต้องยอมว่าซื้อแล้วราคามันลงต่อได้นะ
อื
แต่
อืม
ม
ไอ้ตัวยิวเนี่ยเราเพียงพอหรือยัง
คุ้มแล้วคุ้มคุ้มแล้วหรือยัง
อ๋ออ่า
เอ
ใช่ไหมอ่า
อเพราะอย่างหนึ่งที่พยายามบอก นักลงทุนเนี่ยว่าแบบว่าคนที่จะรวยจากการออมในหุ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัว
อือหือ เงินปันผลอืม
capital gain เนี่ยไม่ไม่ใช่ตัวหลักนะ
อืม
อืม
หลักๆมันคือเงินปันผล
อืม
อืม
ถ้าคุณ collect เงินปันผลได้มากกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยจริงๆถึงเป้าเริ่มต้นแล้ว
สบายแล้ว
อ่า
อืม
หลังจากนั้นการลงทุนคุณจะดีขึ้นการตัดสินใจคุณจะคือมัน
smooth มากขึ้น
มันเฉียบขึ้น
อืม
อืมมีอิสรภาพทางการเงิน
มีอิสรภาพทางความคิดโอ้
นี่
นี่
โห
<laughs> แล้วก็ได้ passive income ชัวร์ๆนะคะ
นี่อ๋อ
แต่พูดมาทั้งหมดแล้วเอางี้ดีกว่าว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ย
<laughs>
สำคัญที่สุดนะของการลงทุนนะ
คือ
คือคุณอยู่ให้นานที่สุด
อ่านะคะ
คือยิ่งแก่ยิ่งลายคลาม ถูกไหมอ่
<laughs> จริง
ไม่อย่างนี้คนเข้าไปตลาดบอกอ่ะต้องการหุ้นเอ่อต้องการรวยกี่เท่าสักห้าเท่าแล้วกันพี่ผม
า
อืม
มีล้านอยากได้ห้าล้าน
โอ้อ่ะ อ่า
ถามว่าจะอยู่กี่ปี
อืม
จะอยู่ในนี้กี่ปี
อืม
อ่า
ปีได้ไหมปีหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
สั้นไป
มึงกลับไปเลย
<laughs>
แต่ถ้าเกิด
เอ้ยคุณไล่เขาอย่างนั้นเลยเหรอ
แต่ถ้าเขาบอกว่าพร้อมจะอยู่สิบปีเนี่ย
อ่าฮะ
อ่า
แล้วขอห้าเท่ามีโอกาส
อื
อืม
ม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคืออยู่ให้นาน
ที่อยู่ให้นานแต่ถ้า
อ่า
อ่า
เกิดบอกอยากรวยกว่านั้นไหมบอกห้าเท่าอะน้อยไปอยากได้เท่าไหร่สิบเท่าไหมพร้อมอยู่ยี่สิบปีไหม
อ่ายิ่งนานยิ่งดี
เพราะยี่สิบปีเนี่ยมันมีหุ้นถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ย
ครับ
โหเมืองไทยเนี่ยหุ้นร้อยเด้งก็มีทั้งหลายตัว
กี่เด้ง โอ
อื้ ม
หุ้นสิบเด้งนี่เต็มไปหมดเลยนะหลายสิบ
อ่
อืม
เด้งนี่เยอะเยอะมากเลย
า ค่ะ
นะแปลว่าไอ้ scope ยี่สิบปีเนี่ยมันทำให้คุณรวยขึ้นแบบอย่างเกินสิบเท่าอยู่แล้วอะ
อ่าไม่ลืมหูลืมตา
อืมอืม
เออ
อืม
อืมต้อง
แต่ scope ที่บ้าเลือดที่สุดเนี่ยที่พี่
คือ
คือ
มองว่าพี่ต้องอยู่ให้ได้เนี่ยคือ scope สามสิบปี
โอ้โห
โอ้
ชีวิตหรือว่าลงตลาด <laughs> โอ๊ย
อ้าวอ้าวอ้าวนี่
ไปตกเลย
พอพูด
ไฟตกเลยโหยแบบมัน
ไปยังตกใจเลยอ่ะ
ไฟตกใจ
เออบอกมึงจะอยู่ถึงเหรอ สามสิบปี
ไม่ตอนนี้เลยอิจฉาใครรู้ป่ะอิจฉาคนอายุน้อย
ใครฮะ
อ่า
อ๋อ
ที่เขาคิดได้เร็ว
อ่าถูกถูก
เออ
กว่าพวกพี่จะคิดได้เนี่ยอายุเริ่มต้นที่เข้าตลาดเนี่ย
ถูก อ่าฮะ
หงำแล้ว
โอ้
หงำแล้ว
เริ่มสามสิบ
เออ
อ่า
เออ
กะจะอยู่อย่างน้อยถึงหกสิบ
อ่า
ค่ะ
เอ่อตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นมันเห็นผล
ก็ได้อยู่สามสิบอยู่อ่า
อ่า
เออมันเห็นผลมันมันมาเลยเอ้ยมาเร็วกว่าที่คิดเยอะเลยพอร์ตมาเร็วกว่าที่เราเราหวัง
อืมอืมอืม อืม
เออแต่ถ้าเกิดเราอยู่ถึงหกสิบเนี่ยพี่มองว่า
อืม
เฮ้ย
สบายแน่
ยังไงต้องมีหุ้นแบบหลายสิบเด้งร้อยเด้งเต็มไปหมดเต็มพอร์ตเลย
ค่ะ
อืมอืม
อ่าถ้าเรายังอยู่
เพราะฉะนั้นยิ่งนานยิ่งดี
ใช่
เอาแล้วก็สิ่งสำคัญคือรักษาสุขภาพด้วย จะได้มีเวลาไปใช้เงิน
อ่าใช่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 
<laughs> ตอนแก่ด้วย
บอกว่าโอ้โห กำไรมาสิบยี่สิบสามสิบเด้งในระยะ
สุดท้าย
ไม่ได้ใช้
สุดท้าย
<laughs> บาย
ตะบันน้ำกิน
<laughs> อ่ะอันนั้นข้อแรก
อ่าสำคัญตะกี้คุณแพทย์แน่นอนเรื่องเวลานะ
อ่าฮะ
ใช่
อ่าเพราะงั้นเนี่ยต้องเริ่มนะเออหลายคนเนี่ยเริ่มเร็วยิ่งดี
เริ่มเร็วเริ่มดี ค่ะข้อ
ใช่
นะ
สอง
สองเงินเย็นเงินเย็นได้เปรียบ
เงินเย็น อ่า
ของญี่ปุ่นเนาะ
นะไม่ใช่เงิน
ฮะ
อ่า
ไทยนี่แหละ
<laughs> อ่าโอเค
เงินเย็นคือเงินที่แบบเราไม่ต้องใช้อ่ะอ่าไม่ได้มีความจำเป็นอ่ะตัดออกไปในชีวิตได้ใช่ไหม
อืม อืม อืม
คือเอาส่วนตัวเลยพี่มาดูว่าหุ้นที่มันขึ้นหลายๆเด้งมากๆเนี่ยเพราะว่าส่วนพี่ไม่ได้ขาย
อืม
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 เออไม่ได้ขายจนบางตัวขึ้นมาแค่ปันผลที่ได้มันคืนเงินที่เราซื้อหุ้นทั้งหมดแล้วอะ
โอ
โอ้
้
อ่าอย่างนี้ยิ่งดี
อ่าถามว่ามันเกิดกับคนอะไรมันเกิดกับคนที่คุณคุณมีเงินแล้วคุณซื้อไปอะ
ทิ้งเลย
ซื้อทิ้ง
อ่าแล้ว
อืม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเออถ้าคุณไปนั่งจับซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ซื้อตรงนี้ขาย
ลืมลืมมันไปเลยนะ โอ้โห
ไม่ได้หรอก
เสียค่าคอม
เออ
แต่ก็ดีนะโบก็ชอบเรา
กินหมด อ่ะ อ่าใช่
เราก็ชอบให้คุณทำแบบนั้น
โอ้ยอย่าไป
<laughs> เปลี่ยนไปพูดตรงๆ
อย่าไปพูดเออ
เดี๋ยวความจริงมาพูดเล่น
เออ ไม่แต่ก็เป็นความจริงนะที่ว่าอะไรที่เราแบบว่าโอเคเรามองว่ามันดีแล้ววางไว้ยาวๆนะเฮ้ยมาดูอีกทีเนี่ยตกใจนะ
ก็เป็นสีสันอืม อืม อืม
เฮ้ยทำไมมันขึ้นอะไรได้เยอะขนาดนั้น
ใช่
ค่ะ
แต่ไอตัวที่เราแบบว่าโอ้โหนั่งมอนิเตอร์มันทุกวันนะ
ใช่
<laughs> เทรดแล้วเทรดอีก
ตุบตับตุบเออเทแล้วเบ็ดเสร็จ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแทบไม่ได้อะไรใช่ไหมเออเหนื่อยใช่ไหม
<laughs> เหนื่อยด้วยรู้สึก อ่ะ สิ่งที่สามที่สำคัญไม่แพ้กันความรู้
อันที่สามเนี่ย
เออ
ในตลาดมีคนอยู่สองแบบ
ยังไงฮะ
ค่ะ
คนที่มีความรู้เพิ่มกับคนที่ไม่มีความรู้เพิ่มเลย
อ่า ใช่
อืม
เพราะอย่างนี้ทุกคนเคยเจ็บตัวอยู่แล้ว
ถูกถูก
เอออย่างโอ้พวกเรามันเจ็บตัวเยอะ
อืมอืมอืม
บางทีไปซื้อ warrant ไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยจนจนเราเรารู้ทั้งหมดแล้วมันคืออะไรแต่แต่ถามว่าประเด็นคือไอ้คนที่ไม่รู้เพิ่มเนี่ยเวลามันเจ็บตัวเนี่ยมันไม่ได้
อืม
ไม่ได้เอาสิ่งนั้นเข้าไป
อืม
แล้วมันจะเจ็บเจ็บซ้ำเจ็บซ้ำอยู่
อืม
เหมือน
ได้
ไม่เรียนรู้นะ
เดิมอืม
ไม่เรียนรู้คืออย่างเนี้ยอย่างพวกพี่ก็จะหลีกเลี่ยงไอ้ไอ้สิ่งที่แบบเฮ้ยมันไม่ใช่สมมติเรียนมาแต่ตอนเนี้ยพี่รู้สึกว่าไอ้หุ้นที่หุ้นพวกแถวหนึ่งมันไม่ทำให้คุณรวยแล้ว
อืม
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 มันทำให้คุณมั่งมั่งคั่งแต่แต่แต่เอ้ยมันทำให้คุณมั่นคง
อืม มั่นคงอ่ะ
อืม
แต่มันไม่มั่งคั่ง
อื
อืม
ม
เพราะอะไรเพราะคุณอยู่กับโหกองทุนที่เขา leverage ได้ถามว่าพอกองทุน
อืมอืม
leverage ได้คุณเล่นกองทุนไงคุณก็แพ้
อืม
ถ้าเล่นนี้ซื้อกองทุนไง
อืม
ค่ะ
อืม
พี่ก็เลยบอกเดี๋ยวนี้เวลาพอร์ตพี่เลือกหุ้นที่มันเล็กลง
อ
เลือกหุ้นืที่สุดท้ายพี่พี่ต้องมองว่าเจ้าของนี่แบบเจ้าของเขาคิดยังไง
ม อืม
อืม
ถ้าหุ้นบางตัวที่แบบเจ้าของถือครองน้อยอย่างเงี้ยพี่บอก
อืม
อืมอืมอืม
ไม่เอาอะ
อืม
ขนาดเจ้าของถือครองน้อยเราไม่เอา
อืม
อ่าอย่างเงี้ยคือพอเราพอเรามีประสบการณ์เนี่ยเราจะค่อยมามาเชฟการลงทุนเรามากขึ้นถามว่า
อืมหืมอืมหืม
อืม
วันนี้ พี่คนที่แล้วเมื่อสิบปีแล้วกับตรงเนี้ย เล่นหุ้นคนละเรื่องเลย
คนละคนอ
ต่างกันเลยืนะ
ม
เออแต่ถามว่าไอ้ตัวหุ้นเดิมที่มันยังปันผลเอาโอเคเราก็ยังเก็บไว้
อืม
อ
อยู่
อืม
แต่หุ้นใหม่ที่เข้าเนี่ยไม่เข้าหุ้นเดิมแล้ว
ืม แล้วชอบตัวเองแบบไหนมากกว่าในอดีตหรือปัจจุบัน
พี่มองว่ามันขึ้นอยู่สถานการณ์เรา
อ่า
อืม
ถ้าเกิดคนที่เริ่มต้นใหม่พี่มองว่าคุณเล่นหุ้นแถวหนึ่งนั่นแหละดีละเพราะว่ายังไงก็ไม่เจ๊งเพราะหุ้นที่อ่ากองทุนซื้อเนี่ยยังไงไม่ไม่เจ๊งอยู่แล้ว
อืม อืม อ่าปลอดภัย อืมฮึวอลลุ่มมันเยอะด้วยเนาะสภาพคล่อง
อืม
ใช่แต่พอคุณมาเล่นอีกอีกแบบคุณต้องอ่านอ่านเจ้าของละ
สูง ให้ออก
ซึ่งอ่านเจ้าของไม่ใช่เดินไปถามเจ้าของนะอ่ะพี่ครับ
อืม หุ้นหุ้นพี่จะเป็นยังไงครับ
เขาก็จะตอบ <laughs> เขาก็ตอบแหละแต่ว่าเชื่อได้หรือ
เขา
เออ
เปล่าอีกเรื่อง
ฟันธงเจ้าของตอบตรงข้าม
เออ
อ่า
เออไอ้ยบางทีพี่ไป visit company อย่างเงี้ยถามว่าพี่ไปนั่งฟังเจ้าของแม่งไม่พูดอะไรเลยที่แบบให้หุ้นมันน่าสนใจอ่ะ
อ่า
อืม
พี่ซื้อเลยนะพี่ซื้อเลยนะ
อืมซื้อเลย <laughs> ทำไมล่ะ
บอกเอ๊ะไม่เชียร์หุ้นตัวเอง
เอ้า มันไม่เชียร์หุ้นตัวเอง
เออ เออ
เออ
ชอบมาก
เออ
เออเดี๋ยวคราวคราวหลังพอพี่ไปขาใครเขาคงเขาคงจะแบบ
อืม
พูดเต็มที่เลย
พูดแนวนี้
<laughs> จะได้ไม่ต้องมาอย่างนี้เนาะ
เออ
ว่า อ่ะเพราะฉะนั้นความรู้เป็นสิ่งสำคัญเราก็ต้องเรียนรู้
สำคัญ
ต้องเติมต้องเติมอ่า
นะคะ นะคะโอเคข้อที่สี่ค่ะนี่ไงที่แพทบอกเลยมีหุ้น
ก็เนี่ยอยากได้หุ้นร้อยเด้งอ่ะ
ถือไม่ขาย
มันต้องซื้อแล้วไม่ขาย
อืม
ยาวไปเลยอ่า
ถ้าคุณคิดว่ามันซื้อจุดที่ต่ำเนี่ยอ่ะโอเคทางต้องต้องรับนะต้องรับนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ย่อ
อืม อืม
พอร์ต
โอ
สม้มติเริ่มมาเริ่มมาล้านหนึ่งพอร์ตขึ้นมาสิบล้านระหว่างทางพอร์ตลงมาห้า
อืม
อืม
เออ
ต้องรับให้ได้นะ
ต้องรับให้ได้พอห้าขึ้นไปยี่สิบระหว่างทางมันลงมาสิบ
อืม อืมอืม
อืม
เออแล้วพี่มาจับคนที่คนที่จะรวยสมมติยกตัวอย่างคุณจะรวยล้านหนึ่ง
อืม
คุณต้องเคยเสียแสนก่อน
อืมอืม
อืม
คนจะรวยสิบล้านคุณเคยเสียล้านก่อน
ค่ะ
ถ้าจะรวยร้อยเสียสิบก่อนนะคือเสียก่อนนะ
อืม
แล้วค่อยได้
คือหลายคนบอกผมได้ก่อนงั้นเดี๋ยวมึงจะเสีย คือเฮ้ยมัน
<laughs> มันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว
มันเป็นของคู่กันมันเป็น
เออ
จริง
ของคู่กันแล้วเราแล้วเราจะพลาดด้วยอะไรป่ะด้วยความมั่นใจ
เออ
อ่าฮะ
ในตลาดหุ้นคนที่จะพลาดหนักคือคนที่
มั่นใจจัด
มั่นใจ
มั่นใจมากอ
อ
เอื อที่พู
ื
ม
ดมานี่คือกรีดเลือดกลางหลังออกมา
ม
เออผ่านมาแล้วเรียบร้อย
เล่าให้ฟังเลยนะ ใช่
ประสบการณ์กูเอง
ประสบการณ์กูเองเต็ม
<laughs>
เออ
เต็ม
จริงๆเดือนมีนาคมเนี่ยหลายคนนั่นแหละก็เสียไปแล้วเฟิร์นว่า
ครับ โอ้ยหลายคนคือมีเสียจริงหรือเสียชั่วคราวถูกไหม
<laughs> อ๋อ
ใช่ใช่
อ่าบางคนเสียคือเสียเลย
เสียเลยคือขายล้างพอร์ตด้วยเนาะอ๋อ
ขายล้างพอร์ตแล้วปัจจุบันยังไม่ได้จับ
ไม่เออที่ที่เสียคือล้างพอร์ต
อ่า
อ๋อน่าสงสารเลย
อ่า
เพราะ average ตอนที่ลงมาตอนตอนช่วงตลาดลงหลุดพันจุดเนี่ยพี่ว่า
อืม
ครับ
อืม
average ของคนที่ลงทุนระยะยาวเนี่ยพอร์ตขาดทุนห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าอ่าใช่หลายคนเพราะว่า
อืมอืมอืม
เออ
แบบพวกเอ่อเซียนทั้งหลายที่เฟิร์นคุยเนี่ยอาจต่ำๆนะแม้ว่าต้นทุนจะมาตั้งแต่ยี่สิบสามสิบปีแล้วต่ำๆเขาก็ต้องเสียสิบยี่สิบแล้วอะอย่างต่ำๆนะ
อ่า
พวกที่เล่นสิบปีหลังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงสี่
อืมอืม
โอ้
ห้าสิบถึงอยู่แล้วอย่างเฟิร์นพอร์ตเฟิร์นก็หายไปห้าสิบมีคนถามเหมือนกันเยอะสุดเท่าไหร่บอกห้าสิบแต่
สี่ห้าสิบเป็นไปได้ อืม
แต่ตอนนี้สวิงกลับมาแล้ว
ว่าก็ยังอยู่ใช่กลับมาเป็นกำไร
แต่คนอย่างน้องเฟิร์นนี่ก็เป็นส่วนน้อยนะ
อืม
อืม
เพราะพี่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพอลงห้าสิบปั๊บ
ป้าบเลย
ไปละ
ออกแล้วตอนนี้ถือเงินสดอยู่เลย
โอ้ยตายแล้วจริงเหรอ
อ่ะถูกไหม
เดี๋ยวจะมารอซื้ออีกทีประมาณแถวพันเจ็ด
อืม <laughs> พี่ฟิกโหดร้ายมาก
เ
พันเจ็ดเห
เลย
ออ
รอคุณว่าพันเจ็ดเหรอ
ผมว่า
นิวไฮ
ผมว่าดีไป
อ่
อ่
อ่าไปต่อ
ามาข้อสุดท้ายอยู่กับความผันผวนให้ได้
า อ่ะ นี่ไงสำคัญ
ก็นี่ไงที่บอก
อืมอืม
สำคัญสำคัญ
อย่างน้อยพี่ว่าคนที่จะถือระยะยาวคือถ้าคุณอยากได้หุ้นสิบเด้งอ่ะ
ทน อืม
อืม
คำถามคือทนขาดทุนได้กี่เท่าไหร่
ค่ะ
อืม
อย่างน้อยต้องห้าสิบ
อืม
บางครั้งนี่พี่ว่าบางบางตัวโหดกว่านั้นนะ
อืม
เออแต่แต่ถ้าโหดกว่านั้นพี่ว่าก็มันโหดไปอ่ะ
ก็อย่าทนนะ <laughs> แค่ไหนถึงไม่ทนอะบางทีแบบเออเราจะรู้ได้ไงว่านี่
นะมันโหดไป
เออ
หุ้นนี้ต้องทนหุ้นนี้ต้องออก
โอ้โหยากแล้ว
อืมมันก็
อันนี้ยากแล้ว
มันอยู่ที่สไตล์คนเล่นด้วยไหมคุณพัฒน์ใช่ไหม
ลายตัวเนอะ เออ
มันอยู่ที่สไตล์เจ้าของหุ้น
อ
อืมื
ม
ดังนั้นบางทีเนี่ยพอเห็นเนี่ยถ้าเป็นเป็นกลุ่มพวกแบบชอบทำกับ
แบบเนี้ย
ราคาพูดป้าพูดป้าพวกนี้อย่าไป
อ่า
อ่า
ยุ่ง
เออ พวกนี้ชอบสลัดเมาเหรอใช่ไหมเขาว่า
สลัดมาสลัดเมาไง
เออ
พอลงปั๊บต้องทำอะไรต้องทำให้หลุด
เมาตายเรียบ
stop loss
อ๋
อ
อ่ะสมมติคืนคนทุก
อ
ม
คนไอ้สมมติเจ้ามือเขารู้ว่า stop loss คุณ
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
อ่า
ผมตบลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณขายใช่ไหมพรุ่งนี้คุณผมลากขึ้นเลย
อ่า
โอ้ตายแล้วใจร้ายเนาะ
เออโหดจังเลยอืม
เออฮะเยอะไหมหุ้นแบบนี้
เยอะมาก
เออก็ต้องระวังถึงบอก
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งว่าเราจะจัดโครงการ
เป็นไง
The Stock Master ในปีนี้อา
เฮ้ยมาแล้วเหรอปีนี้มาแล้วเหรอ่เออ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่คะ
สำหรับคนที่สนใจและปีนี้เรียนออนไลน์ไงเป็น Stock Master โควิดใช่ไหม
อืม
โอ้โห
<laughs> อ๋อเหรอท่ามกลางโควิด
ชื่อไม่ค่อยเป็นมงคล
เออ เฮ้ยเราจะเอาพวกสถิติอะไรมาให้นักลงทุนได้ได้ได้รู้ว่าเนี่ย
ฮะ เออ ตลาดเป็นยังไง
ตลาดเป็นยังไง
พฤติกรรมการลงทุนเป็นยังไง
อืม
บางครั้งดูเราเราก็ทำให้เข้าใจคนนะว่า
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยสมมติเปิดมาเฮ้ยอ๋อโหทำไมลูกค้าเล่นแต่หุ้นนี้วะ
อืมอืม
เล่นแต่หุ้นพวกนี้หุ้นแบบ
อืม
อืมก็โอเคนะ
<laughs> ไอ้พูดอะไรต่อ
เออทำไมเลือก
แต่ก็แนะนำเพราะว่าทีมแนะนำอยู่แล้ว
ลูกค้าเขาก็ตอบว่ามันกลัว
มันมัน
<laughs> เออก็แล้วแต่สไตล์คนไงอย่างที่พี่ปิ๊กบอกไงเนาะแต่ละคนก็มีสไตล์ไม่เหมือนกันอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดมาเพิ่มเติมใช่ไหมตัว Stock Master
เดี๋ยวจะมาประชาสัมพันธ์ตอนนี้ก็กระทำพวกโครงการ
อ่า
Stock Master เนี่ยจะเป็นโครงการที่เราสอนนั่นแหละนักทุนเริ่มต้นเลย
อืม
ให้เขารู้
อืม
มือใหม่สุด
ทั้งเอารู้ทั้งพื้นฐานรู้เทคนิคแล้วก็รู้ไอ้กลเม็ดต่างๆที่ต้องระวัง
ๆอ
เพราะมือใหืม่
อืม
ม
ส่วนใหญ่ตอนนี้มือใหม่เข้ามาเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วมือใหม่ตอนนี้พี่เชื่อว่ากำไรโดย
รอบนี้
average กำไรอยู่แล้วล่ะแต่
ค่ะ
อืม
ประเด็นคือมันไม่ง่ายอย่างนี้ตลอดไป
อืมแล้วก็ฮึกเหิมจนประมาทได้เนาะก็ต้องระวังนะคะ
อ่า เป็นไปได้เป็นไปได้
อ่ะมาดูเคล็ดลับดีกว่าว่าจะทำยังไงให้ลงทุนได้
อ่ามีวิธีการอึดอีกแบบหนึ่งก็คือดี
เอออันนี้อึดดี
ซี เอเข้าไป
ซี เอเข้าไป
อ่า
ดี ซี เอ ก็คือการทำ dollar cost average ซื้อทุกเดือนเท่าๆกัน
ใช่
ค่ะ
นะครับอาจจะกระจายลงนะ
ใช่
บางคนบอกเฮ้ย ดี ซี เอ หุ้นรายตัวแต่บอกว่าอย่างเราเอาแบบว่าง่ายๆ
อืม
และปลอดภัยก็คือ ดี ซี เอ ผ่านกองทุนรวม ใช่ไหม
อืม
คือตรงเนี้ยจริงๆแนะนำเริ่ม ห้าพัน ต่อเดือน
โอ้โห
อืม
แล้วก็
สบาย
แล้วซื้อไปเลย
ยาว
เก็บไปเลยอันเนี้ยเหมือนอะไรป่ะอันนี้ไม่ได้เหมือนเล่นหุ้นนะเล่นหุ้นคุณก็เปิดอีกพอร์ตไม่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 เกี่ยวกันแยกกัน
ลืมเลย ค่ะ แยกกัน
ๆอืมอืม
อันนี้เหมือนเหมือนคุณออมเหมือนซื้อประกันอะ
อ
อ่าสะสม
แต่อันืเนี้ย
ม
มูลค่าไป
ใช่พอตอนเกษียณเนี่ยจะได้มากกว่าเงินฝากนะประมาณสิบเท่า
อืม
เราเคยคำนวณแล้วว่าไอ้ตัวสถิติของตลาดเนี่ยมันมันให้ประมาณนี้แหละ
อืม
ค่ะ
อ่า
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็สามารถลงทุนได้นะคะ ดี ซี เอ ในกองทุนรวมมีอะไรบ้างคะ
ก็ลงทุนผ่าน บี เอ็ม เอส ซี ไอ ที เอส หุ้น อ่า เอ็ม เอส ซี ไอ Thailand ที่มีขนาดใหญ่ตามเกณฑ์ของ
อืม
เอ็ม เอส ซี ไออ่าก็สภาพคล่องสูงประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าตัวก็จะเห็นว่าเป็นหุ้นชั้นนำ
อ่าดูโลโก้ก็รู้แล้ว
ก็คือเหมือน เหมือนเราโตตามบริษัทที่เป็นบริษัทหลักๆของประเทศไทยอ่ะ
อ่า
อืม
ใช่ครับ
ไปเรื่อยๆเลยนะคะอันนี้อันแรกอันที่สอง
อ่า
บีเซ็ตร้อย
บี เซ็ต ร้อยก็จะหุ้นร้อยตัวที่ Market Cap ขนาดใหญ่สภาพคล่องการลงทุนซื้อขายได้นะครับ
ร้อย ตัว
ค่ะ
ก็จะเป็นใหญ่บวกกลางๆเข้าไปหน่อยนึงอ่า
อืม
อืม
นะ
อันที่สามอ่ะหมดแล้วซื้อง่าย
ซื้อง่ายๆก็ผ่านตัวสตรีมมิ่งนะครับ
ๆค่ะ
ก็ใส่ชื่อตัวดัชนีที่ท่านอยากจะซื้ออย่างสมมติว่าเป็น บี เอ็ม เอส ซี ไอ
ค่ะ
ก็เคาะไปนะครับ แล้วก็ volume เท่าไหร่ก็ว่าไปแล้วกดคำสั่ง buy อันนี้ซื้อซื้อแบบปกติ
ไม่ใช่บายอย่างนี้นะบายซื้อ
buy ซื้ออ่าอันนี้
เออ
ซื้อเองซื้อเอง
ซื้อแบบอย่างง่ายๆซื้อเอง ซื้อเอง
ค่ะ
ซึ่งบางทีแล้วอาจจะยาก
อืม
ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะมา ดี ซี เอ ทุกวัน ทุกวัน
อืม
ทุกวันเงี้ย โอ้โหเคาะเหนื่อยเออ
<laughs> ลืมบางที
บัวหลวงทำให้
บัวหลวงเราทำให้ก็มีโปรแกรมตัวระบบออมอัตโนมัติซึ่งก็จะมีที่เคยคุยแล้วทั้ง
ค่ะ
ดี ซี เอ วี เอ นะครับ
อันนี้ขั้นต่ำ ห้าพัน บาทนะ
อ
ห้าพันบาทเองห้าพันืบาท
ตอนนี้อ่าเราลดลงนะแต่ก่อนหมื่นหนึ่ง
ม
แต่ก่อนหมื่น
นะ
อ๋อลดให้แล้วเนาะ
หนึ่ง
ใช่
แล้วปรากฏว่าเนี่ยไม่ตกรถแน่นอน เพราะว่าเราลงทุนเป็นวินัยอย่างสม่ำเสมออ่า
อืม ค่ะ
นะฮะ ก็กลยุทธ์มีให้เลือกแต่แค่ ทั้ง D อ่า ทั้ง บี เอ็ม เอส ซี ไอ ที เอส บี เซ็ต ร้อย ใครอยากจะไปเวียดนามก็มี อี หนึ่ง วี เอฟ วี เอ็น สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อ่า
อ่า อี ที เอฟ ของทางฝั่งเวียดนามเขาก็สมัครผ่านออนไลน์ได้นะครับ
ค่ะ
ล็อกอินเข้าไปกดเมนูเทรด สมัครใช้บริการเรามีทั้งหมด หก กลยุทธ์
หกกลยุทธ์เลือก
อืม
อ่า
ได้เลยจะ ดีซี เอ หรือ วี เอ ก็ได้นะคะอ่ะสั้นๆต่างกันยังไงเผื่อคนไม่ได้ดูเทปนู่น
ใช่ครับใช่ครับ คุณแพท
โอ้โห
<laughs> โยนเลย
ดี ซี เอ
อ่า
ซื้อเท่ากัน
ดี ซี เอ ซื้อเท่ากันซื้อทุกวัน
อ่า
อืม
เงินห้าพัน
อ่า
มากระจายซื้อทุกวัน
อืม
นี่ประธานโทษนี่ซื้อทุกวันนะ
ทุกวันไม่ใช่ทุกเดือนนะคะ
ทุกวัน อ่า
ก็คือวันละประมาณเท่าไหร่สามสิบวันยี่
ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทนะ
โอ้
ทำการซื้อทุกวันทำให้ผลตอบแทนดีกว่าซื้อ
เฮ้ยสองร้อยเด้
สองร้อยสองร้อย
เออ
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 ผล
มันละเอียดขึ้น ใช่ไหม
ผลตอบแทนมันจะนิ่งกว่า
อืม
อ่า
แต่อันนึงที่เป็น วี เอ เนี่ย วี เอ คือซื้อซื้อเฉลี่ยคือถ้าหุ้นมันวันไหนหุ้นมันดีดเยอะเนี่ยเรา
value
อืม
ไม่ซื้อ
อืม
อ่า
แต่ถ้าหุ้นมันลงมาเนี่ยเราจะซื้อให้เพิ่ม
อื
อ่า
มันก็เป็นเหมือนแบบว่าตั้งรอนิดนึง
ม
อืม
อ่า
อ่าถามว่า
สุดท้ายต้นทุนก็จะถูกกว่า
คือถ้าตลาดแบบนี้ถ้าตลาดอย่างนี้นะตอนนี้เลยนะ วี เอ อาจจะดีกว่า
อ
อื
ื
ม
ม
อ่าแต่ถามว่าคุณจะเลือก บี เอ็ม เอส ซี ไอ ที เอช หรือ บี เซ็ต ร้อยเนี่ยพี่ว่าไม่ต่างกัน
อืมอืม
อืมอืม
อ่าแต่ถ้าเลือกเวียดนามเนี่ยเวียดนามก็คือว่า
ก็ไม่มีอะ
คุณต้องมองว่าคุณมั่นใจประเทศเวียดนามว่าโตกว่าไทยไทย
อืม
ครับ
หรือเปล่า
อืมอืม
ถ้าโตกว่าไทยถ้าคิดว่าโตกว่าไทยก็เลือกเวียดนาม
อืม
อืมอ่ะหลาย
อืม
นะครับ
คนถามเยอะเวียดนามเป็นยังไง
คืออันเนี้ยพี่มองว่าดีกว่าคุณเข้าไปซื้อหุ้นเหมือนตอนที่ก่อนหน้านี้ที่นักนักทุนเข้าไปเวียดนามอ่ะ
ไปซื้อเองอ่า
เอาไปซื้อรายตัวนะ
เจ๊งระเบิดอ่ะคือ
ใช่ใช่
คือเวียดนามเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ค่ะมันมีเรื่อง
อืม
ดังนั้น
ค่าเงินเรื่องอะไร
กระจายดีกว่า
ใช่ดังนั้น
อืม
กระจายดีกว่า
ซื้ออะไรอี ที เอฟ ไปเลย
อืม
คือถ้าเวียดนามโตเท่าไหร่นี่โตเท่านั้น
อืม
อืมล้อกันไปเลย
น่
เออ
นะคะ
า
นะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะก็สามารถเริ่มต้นได้เลยนะคะ
ห้าพันบาท
เท่านั้นเองนะคะหรือจะตั้งหลายๆพอร์ตก็ได้เนาะ
อืม โอ้ก็จะไปทั้งเซ็ต เซ็ตร้อยไปบี
ร้อยด้วยบี เอส ซีไอด้วย
เอส ซี ไอ ด้วยไป
เฮ้ยลูกค้า
เวียดนามด้วย
เวียดนามด้วย
บางคนบางทีเลือกหมดหกอันเลย
อ๋อแล้วก็ วี เอ ด้วย ดี ซี เอ ด้วยอย่างเงี้ยเห
โอ
เออ
รอโอ้โห
้
ได้ไหมพี่ปิ๊ก
ไม่ได้มีปัญหาไม่มีปัญหา
ก็ตัวละห้าพันอ่ะ
<laughs>
ก็เดือนสาม
เอ้ยแล้วแต่
ได้หมด
หมื่น
เรานะ
<laughs> อ่
อ่า
เออ
า
แล้วแต่นะครับ
พี่ปิ๊กนี่ทีเอเดือนละแสน
โอ้เงินเดือนเท่าไหร่คะ
มึงมารู้อะไรกูขนาดนั้น
<laughs> อ่า
ไม่แต่แต่ผมเนี่ย ดี ซี เอ พวกลดหย่อนภาษี
อ่า
อ่าเพราะว่าต้องใช้อยู่แล้วได้สองเด้งเนาะ
อ่ามันใช้อยู่แล้วอ่าใช่
นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจเริ่มได้ ห้าพัน บาทวันละสองร้อยบาทเองโดยประมาณนะคะ
โอ้ง่าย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 
แล้วก็ที่สำคัญได้ลงทุนหุ้นใหญ่มั่นคงนะคะแล้วก็ซื้อเฉลี่ยทุกวันดังนั้นไม่ต้องกลัวตกรถแล้วก็ไม่ต้องกลัวความผันผวนไม่ต้องไปกลัวเจ้าไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้นเพราะว่า
ไม่ต้องกลัวตกรถ
อืม
เราลงทุนให้แบบกระจายอยู่แล้วด้วยนะคะ
สิบปีมากกว่าเงินฝากแน่นอน
แน่นอนห้า
นี่
อ่า
เด้งสิบเด้งเดี๋ยวได้เห็น
ใช่ครับ
นะคะถ้าอดทนได้มากพอวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณพี่แพทพี่ปิ๊กด้วยนะคะลาไปแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้